สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสู่คนเดินทางมาเปิดราคาควายอยู่บ้านนะครับผมบ้านโนนชัยศรีตำบลอุบโมงอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับผม เมื่อนี้มาหาคุณพ่อเพิ่นจะเปิดจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามคุณพ่อกันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
ผมอยู่บ้านโนนชัยศรีหมู่5ตำบลหนองม่วงอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
ครับผมเมื่อนี้เขาจะเปิดราคาควายจักโตพ่อ
ควายตัวนี้ก็สิเปิดใจควายไอ้คูตัวหนึ่งกับควายแม่โคมหนึ่ง
ครับผม มาเริ่มควายผูตัวนี้เนาะผูตัวนี้เพิ่นชื่อว่างไดพ่อ
ชื่อน้ำเพชร
น้ำเพชรเนาะ น้ำเพชรนี่ เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับพ่อ
สายพันธุ์อุทัยพอซื้อแก้วฟ้า
อ๋อแม่เพิ่นสายอุทัยแม่นบ่ครับ
แม่สายอุทัย
พ่อเพิ่นเป็นสายแก้วฟ้าเนาะ
แก้วฟ้าเป็นควายดอน
ครับผม เป็นควายดอนเนาะครับผม ครับงามนะครับผมอัตลักษณ์ดีนะครับเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอานะครับผมความสูงเพิ่นหลายปานใดครับพ่อ
154ครับ
154บวกเนาะ
ครับ
ครับผมเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นนะครับอัตลักษณ์ดีนะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับผม สวยนะครับลำตัวยาวสูงใหญ่ดีนะครับ แข้งขาดีนะครับบักพร้าวใหญ่ดีนะครับแข้งขาดีนะครับบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
คงสิบ่มีหรอ
บ่มีตำหนิเนาะครับลำตัวยาวดีเนาะครับเบิ่งรอบตัวเพิ่นจับหมุนจักบาทแน่พ่อ ครับเบิ่งบั้นท้ายเพิ่นเนาะครับผมบั้นท้ายใหญ่นะครับหำเสมอนะครับผม งามนะครับผมเพิ่นอยากแพงท้ายแน่จักหน่อยนะพ่อเนาะ ครับผม มีขวัญนะครับขวัญหาบเงินหาบทองนะครับ สวยสูงดีนะครับลำตัวงามนะครับหนาคมดีนะครับพอพันธุ์ตัวนี้ครับ อัตลักษณ์ดีนะครับ หู้เชียงแม่นว่าพ่อ ครับ ผสมพร้อมผสมพันธุ์แล้วบ่พ่อ
พร้อมแล้ว
ผสมพันธุ์
ครั้งละ 2,000 บาท
ครั้งละ 2,000 แล้วเนาะ ผสมอันได้จักปีแล้วพ่อนี่
เขาก็เพิ่งผสมปีนี่แหละ
อ๋อเพิ่มผสมปีนี้เนาะ
ครับ
ครั้งละ 2,000 เนาะครับผม เพิ่นมีผลงานออกมาแล้วเนาะพ่อเนาะ
ได้แล้ว
มีผลงานออกมาแล้วนะครับมี
ลูกสวยพร้อม
ลูกสวยเดี๋ยวค่อยไปชมลูกเพิ่นเนาะครับผลงานของเพิ่นพันธุกรรมของลูก ชายเพิ่นนะครับผมมีนะครับผมเดี๋ยวคอยเบิ่งคอยชมนะครับ มีให้ชมนะครับผมพอพันธุ์งามสวยใหญ่ดีนะครับเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอานะครับงามครับพอพันธุ์ตัวนี้ครับสวยครับบ่มีตำหนินะครับอย่าเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกเฮาก็ติดต่อพ่อเขามา
สมจิตสีแก้ว
พ่อสมจิตเนาะ
ครับ
พ่อสมจิตสีแก้วนะครับผมมาเบิ่งมาชมเอาเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
เบอร์โทร
เดี๋ยวครับอยู่ในกับผมนะครับเพิ่นพ่อเดี๋ยวบ่เห็นปานใดเนาะ
ครับ
ครับเบอร์โทรคุณพ่อนะครับผม 0653044225 นะครับผม ครับมาเบิ่งมาชมเอานะครับบ้านโนนชัยศรีนะครับผมครับมาเบิ่งมาชมเอานะครับพ่อเปิดราคาหลายปานใดครับพ่อ
เปิด35
35เนาะต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับ350,000 บาทนะครับผมเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอา ต่อรองได้นะครับ350,000 บาทนะครับ อย่าเอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อคอกเข้ากับติดต่อพ่อไส้สีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไส้สีเข้ามานะครับมาเบิ่งมาชมเอาตัวจริงเอานะครับผม เห็นแล้วครับมาเบิ่งตัวจริงเอาอยู่กับคุณพ่อนะครับ อันอายุเพิ่นได้จักปีแล้วพ่อ
อายุไอ้ได้3 ปี
ได้3 ปีพอดีเนาะ
เมื่อวันที่ ไอ้12เนี่ยอันไอ้มกราเต็มขวบ3
ครับ
ปี
ครับผมพร้อมผสมนะพ่อเนาะ
พร้อมผสมครับ
พร้อมผสมนะครับผสมไปแล้วนะครับงามครับอัตลักษณ์ดีครับควายผู้ตัวนี้ครับผม ครับ ตัวต่อไปเลยพ่อ
ตัว
ครับมาชมโคม ที่สองนะครับผมโคมที่สองนี่ แม่เพิ่นมีซื้อบ่ครับพ่อ
นี่อีจอย
อีจอยนะครับเล่าก่อเพิ่นมาทางใดพ่อ
เรากว่ากับผู้ไทยคือกันแต่ว่าพอไทยไง
อ๋อครับผม ครับ
นี่เป็นลูกของอันไทยไงตัวที่3 ก็จุน
ครับผม ครับผม ครับอัน ความสูงเพิ่นหลายปานใดล่ะพ่อ
134
ครับ134เนาะ
ครับ
ครับผม134เนาะครับแม่นี่ส่วนสูงเพิ่น สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่พ่อ
ยังครับ
เป็นท้องว่างแม่นบ่ครับ
ท้องว่างเพราะว่าลูกเขาก็ได้3 เดือน
อ๋อลูกเพิ่นได้3 เดือนเนาะกับพ่อพันธุ์ตัว ลูกของอัน
ลูกน้ำเพชร
ลูกของน้ำเพชรเนาะกับพ่อพันธุ์ลูกน้ำเพชรนะครับผมเป็นควายผู้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อายุเพิ่นได้
3 เดือนตัวนั้น
3 เดือนแล้วนะครับลำตัวใหญ่เหมือนพ่อนะครับผมนี่ครับพันธุกรรมดีเนาะครับผมเบิ่งมีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับสวยนะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ งามนะครับอัตลักษณ์ดีนะครับเบิ่งหัวเพิ่นนะครับแม่ห่างจอยอยู่แต่ว่าทรงลูกได้สวยเนาะพ่อเนาะ ครับผมเพิ่นเป็นลูกที่ใดแล้วพ่อเนี่ย
ลูกที่หา
ลูกที่ห้าแล้วเนาะครับผมนี่ครับเบิ่งขวัญหาบเงินหาบทองนะครับ ลำตัวสวยนะครับเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอานะครับผมพ่อพันธุ์สวยๆงามๆเลยครับเป็นลูกของน้ำเพชรนะครับผม ครับนี่ครับ เบิ่งแม่เพิ่นนะครับมาหันมาเบิ่งแม่เพิ่นนะครับ ถ่าย จะขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ขาดน้ำเดือดจังไรผู้เฒ่า
ครับ ครับผู้เฒ่าเลี้ยงเนาะครับผมเอาไปคุ้นแหน่จักหน่อยนะครับเห็นแล้วก็เอาไปเลี้ยงไปเบิ่งเอานะครับไปเลี้ยงไปคุ้นเอาก็สิอ้วนขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะครับผมขาดน้ำเลี้ยงแหน่จักหน่อยสวยนะครับตาแต้มนะครับผม ตาแต้มดีนะครับตาแต้มแก้มจ้ำดีนะครับ
แจมแจมจำ
ทรงลูกดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม พ่อเปิดราคาหลายปานใดครับนี่
เปิดราคาไอ้120,000
120,000 บาทเนาะ
120,000 บาท
120,000 บาทเนาะครับผม
ครับ
ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้นะครับเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอานะครับมาเบิ่งตัวจริงเอาเนาะครับบ้านโน้น ชัยศรีเนาะบ้านโนนชัยศรีนะครับผม ครับผมมาเบิ่งมาชมเอานะครับ สวยๆงามๆเลยครับแม่นี่แม่ลูกนะครับ อัตลักษณ์ดีนะครับผมครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่า สวัสดีครับ